เลยอ่ะ
ครับไม่ผมชอบผมเป็นผมเป็นคนชอบเล่นกับเขาด้วยครับชอบแหย่
แต่เออเล่นเยอะไปนิดนึงไหมคะนี่มันออกสื่ออยู่นะคะตายตายแล้วนะคะถามก่อนนะคะไอ้ช่อดอกไม้คาร์เนชั่นสีขาวแหวนสี่ร้อยวงตุ๊กตาหมีทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตรักของหนูยังไงคะ
เป็นนิสัย อืม
เป็นสิ่งที่ออมชอบหมดเลยค่ะทุกอย่างเลยดอกคาร์เนชั่นเนี่ยเป็นดอกที่ออมชอบมากที่สุดแล้วก็สีขาว
ค่ะ อ๋อต้องหายากนะคะหนู
ต้องปันต้องเป็นคาร์เนชั่นสีขาวนะครับแล้วถ้าเกิดใครจะมาจีบเขาเนี่ยเอาดอกกุหลาบมาให้ทุกครั้งเลยนะครับเพราะเขาไม่ชอบดอกกุหลาบครับผมเนี่ยตอนแรกต้องไปซื้อทุกดอกเลยครับอาจารย์ครับตอนที่จีบใหม่ๆ
อื ม กว่าจะรู้
ผมซื้อทุกดอกช่อหนึ่งเนี่ยรวมดอกไม้นานาชาติเนี่ยแล้วยื่นให้เขาแล้วผมก็ถามว่าในนี้มีดอกไม้ที่ออมชอบไหมเขาบอกเออมีอยู่ดอกหนึ่งผมก็ค่อยหาไปทีละปีให้มาตลอดเจ็ดปีจนสุดท้ายผมรู้ว่าคาร์เนชั่นสีขาวคือสิ่งที่แฟนผมชอบ ครับ
แล้วครั้งแรกที่ให้มาก็เป็นดอกกุหลาบแล้วออมบอกไม่ชอบดอกกุหลาบ
อืม
พี่ก็หน้าแตกเลย
แปลกเนาะจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบดอกกุหลาบแล้วเธอสองคนรู้หรือเปล่าในคลิปที่